นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีกล่าวชี้แจงถึงการปรับคณะรัฐมนตรีก่อนการเดินทางเยือนฟิลิปปินส์อย่างเป็นทางการช่วงเช้าที่ผ่านมาว่าการปรับครม.ครั้งนี้เป็นไปเพื่อความลงตัวค่ะโดยพิจารณาดูตามความเหมาะสมและความลงตัวของคุณสมบัติของรัฐมนตรีแต่ละท่านส่วนบุคคลที่ถูกปรับออกจากคณะรัฐมนตรีชุดที่หนึ่งนั้นยืนยันว่าไม่มีปัญหา ส่วนการแต่งตั้งนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นางสาวยิ่งลักษณ์ระบุค่ะว่าไม่ได้แต่งตั้งต่างตอบแทนแต่อย่างใดแต่จากการพิจารณาอย่างถี่ถ้วนโดยเห็นว่านายณัฐวุฒิมีความเข้าใจถึงปัญหาของเกษตรกรเป็นอย่างดีจึงเหมาะที่จะดำรงตำแหน่งดังกล่าวค่ะด้านตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่ถูกสับเปลี่ยนให้นายกิติรัตน์ ณ ระนองควบตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีนั้นมองว่าจะเข้ามารับผิดชอบภาพรวมของเศรษฐกิจโดยตรงมากขึ้นนะคะขณะที่ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งได้พลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์เข้ามาเป็นรัฐมนตรียืนยันจะไม่เกิดปัญหาระหว่างรัฐบาลกับทหารอย่างที่หลายฝ่ายวิตกค่ะนายกรัฐมนตรียืนยันว่าการปรับโผครม.ชุดนี้มีการพิจารณาอย่างรอบคอบนะคะเพื่อให้คณะรัฐมนตรีสามารถเดินหน้าเร่งแก้ไขปัญหาและฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศโดยเร็วค่ะ
ถือว่าเราทำงานมาระยะหนึ่งนะคะแล้วก็ หลังจากที่ทำงานไปเรารู้ว่าขณะขณะนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของระยะเวลาของการฟื้นฟูก็เลยปรับครม.เพื่อความลงตัวค่ะแค่นั้นเองค่ะไม่มีประเด็นอื่นผมขอให้ครม.ชุดใหม่ได้ทำงานก่อนนะคะค่ะก็ขอให้พี่น้องประชาชนสบายใจค่ะว่าทุกอย่างเนี่ยก็เราเองเราพิจารณาอย่างรอบคอบแล้วก็เพื่อที่จะต้องการที่จะให้คณะรัฐมนตรีชุดนี้เดินหน้าไปแล้วก็ที่สำคัญก็คือการที่เราจะมาเน้นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจแล้วก็เร่งในเรื่องของผลักดันนโยบายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนค่ะ
ท่านนายกพอใจพอใจภาพ